Ford Ranger นะครับ 2.0 Turbo Wildtrak นะครับผมเป็นตัวล้อแม็กแต่งแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กแต่งของ Lenso นะครับผม Lenso แท้รัดด้วยยาง BF Goodrich นะครับ ยางปีใหม่ๆเลยนะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเซลเต้ที่ 1112 Auto อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เต้มีรถโคตรสวยมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Ford Ranger นะครับ 2.0 Turbo Wildtrak นะครับผมเป็นตัว High Rider ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ที่เข้าคอนเซปต์รถโคตรสวยของเราเพราะว่า 1 รถเจ้าของคนเดียวนะครับ มือเดียว เลขไมล์แท้เพียง 50,000 กิโลเมตร เลยเข้าคอนเซปต์รถโคตรสวยของเรา ใครหาอยู่นะครับ ลองชมคลิปรีวิวนี้เริ่มต้นกันเล่นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์สวยๆ ขนาดนี้เลยครับผม พร้อมไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นระบบ LED พร้อมนะครับผม กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแต่งแล้วนะครับ ตัวหนังสือ Ford สวยๆ อย่างนี้เลย คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผม ล้อแม็กแต่งแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กแต่งของ Lenso นะครับผม Lenso แท้รัดด้วยยาง BF Goodrich นะครับ ยางปีใหม่ๆเลยนะครับผม มีคิ้วซุ้มล้อแต่งมาเรียบร้อยนะครับผมมีแบตด้านข้าง Wildtrak นะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวเป็นไฟวิ่งระบบ LED สวยๆ อย่างนี้เช่นกันนะครับผม มี rack หลังคาราวจับหลังคาพร้อมนะครับผม มีชุดแต่งด้านหลังที่เป็นเฉพาะตัว Wildtrak เท่านั้นอีกเช่นกันนะครับ สวยมากๆ คันนี้สวยมากๆนะครับผม ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับ สัญลักษณ์ Ford ขนาดใหญ่ พร้อมกล้องมองหลังเรียบร้อย เซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับ มีแบตแสดงถึงความเป็น Wildtrak สวยๆ อย่างนี้เลย ท้ายกระบะขนาดใหญ่นะครับผม พร้อมด้วยปลั๊กไฟ 12 โวลต์ที่ด้านในฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ตากล้องซูมเห็นไหมเนาะ จะมีเฉพาะ Ford เท่านั้นเลยนะครับ Ford เนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างดีมาก ขับเร็วได้ สมบุกสมบันได้ เพราะพูดได้เพราะส่วนตัวเราใช้อยู่เนาะ เราใช้ตัวนี้อยู่เลย ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อ แผงประตูด้านข้างสะอาดนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับผม พร้อมด้วยระบบออโต้ล็อกแบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม หน้าจอเรือนไมล์สวยๆ ขนาดนี้มีจอ TFT ด้านข้างนะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้น จอกลางเป็นจอระบบออโต้ Android พร้อมด้วยระบบ Navi พร้อมเลยคันนี้ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาเช่นกันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้นะครับผม เบาะหนังนะครับสวยๆ มีแบชมีลายปักเป็นคำว่า Wildtrak แสดงถึงความเป็นตัว Wildtrak นะครับผม เบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วย สวยๆ อย่างนี้เลยดูด้านหลังกันต่อ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แทบเหมือนจะไม่ผ่านการใช้งานเลยเบาะหนังดำเย็บด้วยตะเข็บส้มเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับผมเบาะเดิมไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีล้มพร้อมด้วย ปลั๊กด้านหลังนะครับผมสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ฝากระโปรงหน้านะครับเป็นระบบโช้คเรียบร้อยน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างนี่เดิมหมดเลยนะครับตัวหนังสือเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับรถเดิมๆเครื่องเดินเรียบปกติ นี่ครับลองอยากให้ดูความเรียบร้อยของรถคันนี้ว่ามันเป็นรถโคตรสวยจริงๆ ด้านข้างก็ไม่เคยโดนด้านหน้าก็ไม่เคยโดนนะครับผมเรารับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อโครงสร้างหรือกอไม้นะครับเครื่องเดินเรียบปกติรถสวยพร้อมใช้งานเลยใครหา Ford Ranger Wildtrak อยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม สำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับ 2.0 Turbo คันนี้เราเปิดราคาที่ 568,000 บาทเท่านั้น ย้ำไม่ผิดครับ ฟังไม่ผิดเลย 568,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถสวยๆ เจ้าของคนเดียวเลขไมล์น้อยๆ เพียง 58,000 กิโลเมตรแบบนี้เนาะ ราคาเราเปิดที่ 568,000 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เซลเต้นะครับ เบอร์โทร 0952463552 0952463552 นะครับผมเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อเต้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ